น้องกรีนชวนไปกันกันไหมซิดนีย์ฟรีสไตล์ไปด้วยกันนะไม่ต้องคิดอะไรใจนำทางปล่อยวางทุกอย่างแล้วไปกันเลยต้องทานกีตาร์พร้อมแล้วลุยเลย Green Tea Tour ความสุขง่ายๆแค่มีเธอข้างกาย Green Tea Tour ชีวิตดีดี happy ทุกนาที วิวสวยๆรออยู่ตรงหน้าธรรมชาติบำบัดเยียวยาใจสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปากความสุขไม่ต้องซื้อแค่ออกเดินทาง Green Tea Tour ความสุขง่ายๆแค่มีเธอข้างกาย
นี่ตอนนี้เราก็มาเดินไปตลาดนัดนะครับ
ตรง ตามดง
เอามานี่เย็นเดินยันเดินกลางถนนเดินริม เดินไปตลาดนัดระยะทางน่าจะประมาณ1 กิโล
เนี่ยต้นนี้หอมเลยอ่ะ แต่เราไม่หรือว่าต้นจริงๆจำปา
นี่ตรงนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนกาญจนานะครับบ้าน จุดหมายที่เรามาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราจะเดิน
บ้านอะไรอะสวน
บ้านสวนกาญจนา มาเดี๋ยวเราจะ ตรงนี้เป็นวัดป่ายุบ เดี๋ยวเราจะ เดินไปตลาดไปซื้ออะไรกินกัน แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยไปทะเลกันนะครับอยู่ฐานทัพเรือสัตหีบอยู่ใกล้ๆนี่เอง ตอนนี้เรามาถึงตลาดกันแล้ว ห่างจากบ้านมา1 กิโล ไป เดี๋ยวไปเดินดูของข้างในกันว่ามีอะไรกินบ้างนะครับตลาด จะเหมือนแถวบ้านเราเปล่า ดูสิ มาถึงก็โดนเสื้อผ้าก่อนเลย ตลาดก็ค่อนข้างใหญ่ นะ ตลาดกว้างอยู่
2,000 years later.
อ้าวสวัสดีครับตอนนี้อยู่กันที่หน่วยกองพันนาวิกโยธินสัตหีบนะครับ
ตรงนี้มาดูเฉย
ออน ออน ไม่ใช่ที่มากินว่ะ ไม่ใช่ที่มากิน
ๆใช่ที่มากินคืออีกที่หนึ่งที่ว่ามันเต็มอ่ะ
อ๋อ
เอาไปดิ
โอ้ดูพาเด็กมาดูรถถังอ่ะไป
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายเลย นี่ไปดู อันนี้เท่เลย
เดินสนามหญ้ามันต้องเดินตามทางเหมือนนี่
นี่โหเด็กน้อยไม่เคยเห็นรถถังเว้ย
รถถังอะไรนี่เขาเขียนไว้เนี่ยรถสะเทือนน้ำสะเทือนบก
เอากินยืนท่ายกับรถถังเปล่า
กินยืนถ่ายกับรถถังก่อน ตรงนั้นแหละหันหน้ามาหันหน้ามาก่อนเร็ว มายืนข้างนี้ได้เห็นล้อรถ
ตอนนี้เราได้ที่จอดแล้วครับ ที่หาดนาวิก ไอ้หาดนี้หาดเตยงาม กำลังเดินไปหาที่ นั่งนะ มาถึงแล้วหาดเตยงาม ชวนไปดูแต่ ตอนนี้รู้สึกว่าคนจะเต็มเลยนะครับ บรรยากาศวันหยุดหาดเตยงาม เฮ้ยมีคนใช้กล้อง360เหมือนเราด้วย นี่หาดเตยงาม คนเยอะมาก
คนละยากกับที่คิดเลย อ้าว อุ้ยแช่กันเลย
โอ้โห
ผมจะใส่แบบใส่จริงๆระวังเปียกก็กิน
น้ำเค็มนะกินระวังมันเข้าตานะ เออเอา หายสนุกเปล่านี่ แต่ยิ้มให้กล้องดิสนุกไหม สนุกไหมครับ ตรงนี้เป็นหาดที่เลยหาดเตยงามมานิดนึงนะครับ ตรงนี้เงียบสงบดีไม่ค่อยมีคน คนน้อยดิ น้ำใสมากเลย
มันเจ็บต้องลองไปจัดที่เขาอ่ะ รถอ่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราก็จะเตรียมเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ประมาณเที่ยง 20 ลูกชายยังสนุกสนานกับการเล่นน้ำอยู่เลย เอาละครับแล้วเราก็มาถึงสมุทรสาครแล้ววันนี้ มาเส้นบางนาวันนี้ไม่หลงนะครับ วันนี้มาแล้ว เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวส่งจ้อลงที่สมุทรสาครเลยเราค่อยตีรถเข้าสวนผึ้งครับ